เจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลก เจ้าชาย นายช่าง และศิลปินผู้นุ่มนวล ผมมั่นใจนะครับว่าหลายท่านเนี่ยคงพอจะทราบข้อมูลที่ว่าสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลก กรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัยเนี่ยทรงเป็นเจ้าของ แล้วก็ทรงประทับอยู่ที่วังเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ทุกวันนี้เนี่ยแปรสภาพไปเป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่ครับ และก็เป็นสถานที่ที่อื้อฉาวมีเรื่องร่ำลือของอาถรรพ์วังเพชรบูรณ์นะครับ จนทำให้พื้นที่บริเวณแยกราชประสงค์เนี่ยกลายเป็นเรื่องเล่าแบบปากต่อปากกันมายาวนาน และก็กว้างขวางเลยล่ะครับ จนทำให้เรื่องราวของเจ้าชายพระองค์นี้ผู้เป็นเจ้าของวังนะครับ และก็พื้นที่เดิมของบริเวณที่ว่าเนี่ยก็กลายเป็นว่ามันพร่าเลือน แล้วก็ไม่ค่อยจะได้ถูกพูดถึงพระองค์ท่านมากนักครับ ซึ่งก็อาจจะด้วยหลากหลายเหตุผลนะครับ เช่นว่าบทบาทหน้าที่ที่พระองค์เนี่ยทรงมีต่อราชการงานแผ่นดินเนี่ยไม่ใช่เรื่องของความมั่นคงครับ แล้วก็การปกครองอะไรทำนองนั้นครับ แต่ว่าเป็นเรื่องของงานช่าง แล้วก็งานศิลปะซะเป็นส่วนใหญ่ครับ รวมไปถึงว่าพระชนชีพของพระองค์เนี่ยไม่ยืนยาวมากนะครับ โดยว่าทรงมีพระพลานามัยที่อ่อนแอมาตั้งแต่ประสูตินะครับ แต่วันนี้ครับผมจะเอาประวัติในพระชนของเจ้าชายผู้เป็นต้นราชสกุลจุฑาธุชนะครับ ที่อาจจะไม่ค่อยได้มีใครกล่าวถึงเรื่องราวของพระองค์มากมายนักเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่า Podcast กับผมปิงปองนะครับ พบกันได้ทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast ครับ Facebook และก็ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับ กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ และถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆช่องนี้ ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ ด้วยการกดขอบคุณหรือว่า Super Thanks ทางหน้า YouTube ได้ครับ เพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆนี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับ ขอบพระคุณมากครับ ข้อมูลในวันนี้นี่มาจากหลากหลายที่ครับ จากหนังสือจากสถาบันดำรงราชานุภาพนะครับ แล้วก็มีบทความของคุณสันสนีวีระสินชัย ของคุณจรวยพรสุเนตรวรกุลนะครับ รวมถึงหนังสืออีกหลายเล่มทีเดียวครับ คุณผู้ฟังครับ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลก กรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัยเนี่ยทรงเป็นพระราชโอรสองค์ที่ เก้าสิบ นะครับ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ และก็องค์ที่ แปด ในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถครับ ทรงประสูติที่พระราชวังเกาะสีชังนะครับ เมื่อวันอังคารที่ ห้า กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ครับ และก็เพราะเหตุที่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์นี้ประสูติที่เกาะสีชังนั้นนะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็จึงทรงขนานนามพระราชวังที่เกาะสีชังนั้นว่าพระราชวังจุฑาทุตราชฐานครับ และก็ทรงขนานนามพระอารามซึ่งทรงพระราชศรัทธาสร้างขึ้นใหม่ที่ตำบลไร่บนในเกาะสีชังว่าวัดจุฑาทุตธรรมสภาครับ เจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลกเนี่ยทรงมีพระเชษฐภคินีพระเชษฐาและก็พระอนุชารวมพระชนนีเดียวกันอีกเจ็ดพระองค์นะครับ พระองค์โตสุดก็คือเจ้าฟ้าพาหุรัตมณีใหม่ครับ พระองค์ถัดมาก็คือรัชกาลที่หกหรือเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธนะครับถัดมาคือเจ้าฟ้าตรีเพชรรุตธรรมรงค์นะครับถัดมาคือเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ ถัดมาคือเจ้าฟ้าสิริราชกกุตภัณฑ์ครับ และถัดมาคือเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธและก็ตัวพระองค์คือเจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลกแล้วก็คนเล็กสุดเลยคือเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชครับหรือรัชกาลที่เจ็ดนั่นเองก็คือท่านมีพี่ชายเป็นรัชกาลที่หกและก็น้องชายเป็นรัชกาลที่เจ็ดนะครับ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์นี้เนี่ยเมื่อยังทรงพระเยาว์เนี่ยมีพระวรกายที่ในภาษาตอนนั้นเรียกว่าปลุกเปลี้ยครับกว่าธรรมดาเด็กสามัญครับรัชกาลที่ห้าก็ส่งมอบให้พระเจ้าน้องนางเธอพระองค์เจ้าบุษบันบัวผันเนี่ยทรงเป็นพระธุระเพื่อที่จะเลี้ยงดูอยู่ในพระบรมมหาราชวังนะครับจนพระชันษาได้ประมาณสักห้าปีครับสมเด็จพระปิยมาวดีพระอัยกาเนี่ยก็ทูลขอรับไปทรงบำรุงเลี้ยงครับก็เสด็จอยู่กับสมเด็จพระอัยกาที่ตำหนักท่าพระนะครับแล้วก็ที่วังของสมเด็จกรมพระยาเทววงศ์วโรปการซึ่งวังของสมเด็จกรมพระยาเทววงศ์วโรปการเนี่ยอยู่ที่วังเก่าใกล้กับสะพานถ่านครับ ทรงศึกษาอักษรสมัยขั้นต้นเนี่ยที่นั่นแหละครับแล้วก็จนพระชันษาถึงเขตที่จะทรงศึกษาวิชาการชั้นสูงต่อไปเนี่ยก็จึงเสด็จกลับเข้าไปอยู่ในพระบรมมหาราชวังครับแล้วก็ทรงศึกษาที่โรงเรียนราชกุมารในพระบรมมหาราชวังนะครับเหมือนอย่างที่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์อื่นๆทรงศึกษากันอยู่นั่นแหละครับในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ครับเมื่อพระชันษาถึงกำหนดโสกันเนี่ยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งการพระราชพิธีโสกันตามแบบตามสมควรนะครับแก่พระเกียรติยศเจ้าฟ้าครับ พระราชทานพระสุพรรณบัตรเฉลิมพระนามแล้วก็ทรงสถาปนาเป็นเจ้าฟ้ากรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัยครับที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเมื่อ สิบแปด มกราคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ รัชกาลที่ห้าเนี่ยทรงมีพระราชดำรินะครับว่าเป็นราชประเพณีแต่โบราณมาครับว่าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าเนี่ยเมื่อทรงพระเจริญขึ้นเนี่ยสมควรแก่การแล้วเนี่ยก็ต้องพระราชทานพระสุพรรณบัตรเฉลิมพระนามตามสมควรครับให้อยู่ในพระบรมราชตระกูลอันสูงศักดิ์นะครับบางพระองค์เนี่ยก็โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงพระเกียรติยศเป็นเจ้าฟ้าต่างกรมครับทรงศักดินาเต็มตามพระราชกำหนดด้วยอีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นธรรมเนียมสืบมาครับ ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ครับ ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เสด็จไปศึกษาวิชาการที่อังกฤษครับ ทรงศึกษาอยู่ที่อังกฤษถึง สิบสาม ปีนะครับ ในระหว่างนั้นเนี่ยสมเด็จพระบรมชนกนาถก็เสด็จสวรรคตครับ รัชกาลที่ห้าสวรรคตปั๊บท่านก็เสด็จกลับมาถวายพระเพลิงพระบรมศพนะครับ เมื่อ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เสร็จแล้วก็เสด็จกลับไปทรงศึกษาต่อที่ยุโรปต่อครับ พระองค์ได้เข้าเป็นนักเรียนในวิทยาลัยแมคคาเลนนะครับ ซึ่งอยู่ในมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ครับ ทรงภาคเพียรจนสามารถสอบวิชาความรู้ได้ปริญญา บี เอ นะครับ หรือว่า Bachelor of Art นะครับ นอกจากวิชาความรู้ต่างๆที่ทรงสอบได้ตามหลักสูตรของมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ย เจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลกเนี่ยทรงเสด็จอยู่ในยุโรป และก็ได้ทรงศึกษาวิชาอื่นๆตามที่พระองค์สมัครใจนะครับ อีกหลายอย่างมากครับ เป็นต้นว่าวิชาดนตรีนะครับ จนพระองค์เนี่ยทรงชำนาญ แล้วก็เล่นฮาร์ป สี่สิบหก สายอย่างที่เราเคยเห็นอยู่ในภาพนะครับ ว่าเป็นเครื่องดนตรีซึ่งไม่ได้เล่นกันง่ายเลยนะครับ และท่านก็โปรดการละครนะครับ ทรงเอาพระทัยใส่ในเรื่องการละคร แล้วก็แบบแผนเรื่องเครื่องแต่งตัวตามยุคสมัย ตามกระบวนละครที่เล่นกันอยู่ในยุโรปนะครับ ท่านสนใจงานศิลปะหลายแขนงมากนะครับ สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลก กรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัยเนี่ยได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับ มหาจักรีบรมราชวงศ์ นพรัตนราชวราภรณ์ ปฐมจุลจอมเกล้าวิเศษ กับทั้งเหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่หนึ่ง เหรียญรัตนาภรณ์สำหรับรัชกาลที่สี่ ชั้นที่สอง จนถึงรัชกาลปัจจุบันนะครับ แล้วรัชกาลที่หกก็พระราชทานที่ และก็พระราชทานวังเก่า ทั้งบริเวณสวนปทุมวันเนี่ยให้สร้างวังเป็นที่เสด็จประทับครับ พระราชทานนามว่าวังเพชรบูรณ์ครับได้ส่งเชิญเสด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าบุษบันบัวผันเนี่ยไปประทับเป็นผู้ใหญ่อยู่ที่วังนะครับ เพื่อจะทรงอุปการะสนองพระคุณครับ ซึ่งก็ได้มีแก่พระองค์มาตั้งแต่หนหลังนะครับ สมเด็จเจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลกเนี่ยทรงเป็นเจ้านายชั้นสมเด็จเจ้าฟ้าพระองค์เดียวนะครับ ที่มีพระปรีชาสามารถด้านศิลปะเกือบจะทุกแขนงเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านดนตรี การละคร การช่าง โดยเฉพาะงานช่างด้านศิลปะที่ต้องอาศัยความละเอียดถี่ถ้วนเนี่ยแม้แต่งานซึ่งถือกันว่าในสมัยนั้นเป็นงานของผู้หญิงนะครับ เช่นงานเย็บปักถักร้อย ตัดเย็บเสื้อผ้าเนี่ย ซึ่งมักไม่มีผู้ชายคนไหนสนใจหรอกครับ แต่เจ้านายพระองค์นี้เนี่ยนอกจากจะสนพระทัยแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะทำได้อย่างประณีตและก็งดงามมากนะครับ ตอนนั้นในบ้านเมืองเนี่ยเริ่มจะคลี่คลายจากวิกฤตการณ์การถูกคุกคามจากนักล่าอาณานิคมตะวันตกแล้วครับ พระราชประสงค์ในการที่จะกำหนดให้พระราชโอรสศึกษาวิชาการที่จำเป็นจะต้องนำมาใช้พัฒนาประเทศก็น้อยลงครับ และก็เนื่องจากพระองค์เป็นพระราชโอรสพระองค์ท้ายๆแล้วนะครับ พระโอรสรุ่นเล็กอย่างพระองค์ก็เลยทรงมีโอกาสและก็อิสระในการเลือกวิชาที่จะศึกษาที่สนพระทัยและก็พอพระทัยได้ครับ ซึ่งเจ้านายพระองค์นี้เนี่ยมีความสนพระทัยในงานศิลปะการช่างมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ครับ หม่อมศรีพรหมาเนี่ยได้บันทึกเรื่องราวที่ได้พบเห็นขณะอยู่ในพระบรมมหาราชวังเอาไว้ด้วยนะครับว่า ในขณะที่พระเชษฐาอนุชาทรงเล่นซุกซนต่างๆเนี่ยแต่ว่าเจ้าฟ้าจุฑาธุชเนี่ยกลับทรงแยกพระองค์ครับไปให้ความสนพระทัยกับงานช่างครับหม่อมศรีพรหมาบันทึกไว้ว่าพระองค์ไม่โปรดที่จะเล่นอย่างที่เล่นกันโปรดประทับเงียบๆกับคนมีอายุปั้นรูปสัตว์ด้วยขี้ผึ้งซึ่งทรงกระทำได้เป็นอย่างดี ดังนั้นเมื่อทรงสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมในอังกฤษแล้วเนี่ยก็ทรงเลือกวิชาเรียนที่พอพระทัยก็คืออักษรศาสตร์ซึ่งมีวิชาหลักก็คือภาษาศาสตร์วรรณคดีการดนตรีและก็การละครครับซึ่งก็ทรงพระปรีชาสามารถในการศึกษาทุกๆวิชาที่ว่ามานั่นแหละครับแต่ในวิชาที่ทรงพอพระทัยเป็นพิเศษเนี่ยทรงขวนขวายศึกษาด้วยพระองค์เองนะครับทั้งจากตำราและก็พระอาจารย์พิเศษที่ชำนาญในการช่างแต่ละด้านนะครับทำให้ทรงมีความรอบรู้ในงานช่างแขนงต่างๆอย่างน่ามหัศจรรย์เลยครับเพราะว่าเมื่อสนพระทัยศึกษาวิชาไหนแล้วเนี่ยก็จะเอาพระทัยใส่มากนะครับมีพระวิริยะอุตสาหะและก็ละเอียดถี่ถ้วนครับทำให้ผลงานทุกชิ้นของพระองค์เนี่ยประสบผลสำเร็จอย่างงดงามทีเดียวครับ แรกเริ่มงานที่สยามเนี่ยพระองค์ทรงรับราชการเป็นพระอาจารย์สอนวิชาภาษาอังกฤษในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับในคณะรัฐประศาสนศาสตร์ครับแต่ว่าก็ทรงสอนเพียงสัปดาห์ละสองวันครับ ทรงใช้เวลาที่เหลือส่วนใหญ่เนี่ยช่วยเหลือโรงเรียนเพาะช่างครับในตำแหน่งที่ปรึกษา ทรงให้คำแนะนำทั้งทางด้านการบริหารหลักสูตรที่จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนครับตลอดจนทฤษฎีและก็การปฏิบัติในเชิงช่างแขนงต่างๆครับทำให้โรงเรียนเพาะช่างเนี่ยซึ่งเพิ่งตั้งขึ้นใหม่เป็นรูปเป็นร่างแบบสากลขึ้นมาครับแล้วก็ดำเนินไปอย่างราบรื่นเจริญขึ้นอย่างรวดเร็วทีเดียวครับความสนพระทัยและก็พระปรีชาสามารถในด้านการช่างเนี่ยปรากฏแก่พระเนตรพระกรรณในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับก็จึงโปรดให้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการโรงเรียนเพาะช่างครับและก็โปรดให้ทรงงานที่โรงเรียนเพาะช่างเพียงที่เดียวพอครับซึ่งเป็นโอกาสให้ทรงสามารถทุ่มเททั้งพระสติปัญญากำลังพระทัยตลอดจนพระวรกายนะครับในการพัฒนาโรงเรียนเพาะช่างได้อย่างเต็มที่ครับ เรื่องนี้ในรัชกาลที่หกท่านก็ทรงทอดพระเนตรเห็นแล้วครับว่าพระอนุชาพระองค์นี้เนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงนะครับก็เลยให้ทำงานในสิ่งที่โปรดแล้วก็ไม่ต้องไปทำงานหลายอย่างมากจนเกินไปไม่ต้องให้เหนื่อยมากนั่นแหละครับตลอดระยะเวลาที่ทรงงานในโรงเรียนเพาะช่างเนี่ยทรงทำให้กิจการของโรงเรียนเจริญรุดหน้ารวดเร็วมากนะครับมีการเพิ่มสาขาวิชาและก็หลักสูตรใหม่ๆโดยเฉพาะการช่างแบบไทยครับที่ทรงพระดำริว่าเป็นศิลปะที่แสดงถึงรากเหง้าของความเป็นไทยครับซึ่งจะต้องรักษาไว้ให้คงอยู่ ในขณะที่ศิลปะวัฒนธรรมตะวันตกก็ทยอยกันหลั่งไหลเข้ามาพร้อมๆกันด้วยล่ะครับความนิยมของคนไทยเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงไปสนใจกับวัฒนธรรมตะวันตกครับโดยเฉพาะส่วนประกอบในวิถีชีวิตความเป็นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนการแต่งกายอาหารการกินของใช้ของตกแต่งแล้วก็เครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องปกตินะครับทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ครับ ก็เลยทรงพระดำริว่าถ้าหากไม่มีการฟื้นฟูอนุรักษ์วิชาช่างต่างๆของไทยเอาไว้เนี่ยนับวันในวิชาก็จะเสื่อมความนิยมจนถึงขั้นสูญหายได้ครับดังนั้นเมื่อทรงรับหน้าที่บัญชาการโรงเรียนเพาะช่างแล้วเนี่ยก็จึงโปรดให้เปิดสอนวิชาช่างแบบดั้งเดิมของไทยเนี่ยผสมผสานไปกับวิชาช่างสมัยใหม่ครับเช่นช่างเขียนช่างออกแบบช่างพิมพ์ช่างเงินช่างไม้ช่างแกะช่างกลึงช่างปั้นช่างชุบช่างทองช่างเจียระไนและก็ช่างบล็อกสกรีนเป็นต้นล่ะครับ ในตำแหน่งและก็หน้าที่นี้เนี่ยเจ้านายพระองค์นี้ทรงทุ่มเททั้งกำลังพระทัยและก็พระวรกายให้กับการริเริ่มงานใหม่ในแขนงต่างๆนะครับและก็การบริหารงานของโรงเรียนเพาะช่างอย่างเต็มพระสติกำลังครับแม้ว่าพระพลานามัยจะไม่สู้ทรงสมบูรณ์นักครับเพราะว่าพระโรคพระวักกะก็คือโรคไตซึ่งเรื้อรังเนี่ยมักจะกำเริบทุกครั้งที่ทรงงานหนักครับ แต่ก็ไม่ได้ทรงย่อท้อครับยังเสด็จทรงงานที่โรงเรียนเพาะช่างทุกวันครับจะเสด็จถึงโรงเรียนราวๆสักสิบโมงครึ่งครับแล้วก็จะเสด็จเข้าประทับที่ห้องทรงงานทันทีครับ พระองค์จะเริ่มทรงงานด้วยการลงพระนามในหนังสือที่ทางโรงเรียนเสนอให้ลงพระนามครับจากนั้นก็จะทรงประชุมปรึกษาหารือให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเรียนการสอนครับตลอดจนปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่ต้องแก้ไข แล้วก็จึงเสด็จไปทรงงานที่โรงฝึกงานของแต่ละแผนกครับพระองค์เอาพระทัยใส่การควบคุมปฏิบัติงานของนักเรียนอย่างใกล้ชิดนะครับส่งให้คำแนะนำและก็ติชมพิจารณาผลงานแต่ละชิ้นอย่างพิถีพิถันทีเดียวครับถ้าไม่ถูกต้องหรือไม่งดงามก็จะทรงออกแบบและก็แก้ไขให้ใหม่นะครับ นอกจากนี้ยังทรงพยายามหาโอกาสที่จะสนับสนุนให้ผลงานของนักเรียนเนี่ยปรากฏแก่สาธารณะอย่างสม่ำเสมอครับโดยเฉพาะในงานรื่นเริงฤดูหนาวครับจะโปรดให้นักเรียนแต่ละแขนงวิชาเนี่ยนำผลงานของตนออกแสดงครับเช่นเฟอร์นิเจอร์ที่ทำด้วยไม้เครื่องปั้นดินเผาปูนปลาสเตอร์การแกะสลักเครื่องเงินในรูปของผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นขันน้ำพานรองหรือว่าถาดนะครับช่างทองช่างเจียระไนเพชรพลอยก็จะนำผลิตภัณฑ์เครื่องประดับมีสร้อยคอสร้อยข้อมือแหวนตุ้มหูเข็มกลัด ช่างแกะสลักก็จะนำผลงานการสลักไม้ที่ทำเป็นเครื่องตกแต่งบ้านนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่นำออกแสดงทั้งหมดเนี่ยจะต้องผ่านการตรวจสอบครับเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานก็คือทั้งสวยงามประณีตงดงามและก็มีประโยชน์ในการใช้สอยนะครับแต่ว่าราคาก็จะย่อมเยาครับก็เรียกได้ว่าผลิตภัณฑ์ของนักเรียนในโรงเรียนเพาะช่างในยุคสมัยนั้นเนี่ยเป็นที่รู้จักและก็นิยมกันอย่างแพร่หลายมากครับและก็เป็นที่ไว้วางใจของลูกค้าทางด้านคุณภาพและก็ราคานะครับโดยเฉพาะเครื่องเรือนหรือว่าเครื่องตกแต่งบ้านเนี่ยที่ทำด้วยไม้ นักเรียนเพาะช่างสมัยนั้นนะสามารถที่จะหารายได้ได้ด้วยตัวเองครับกำไรที่แผนกขายสินค้าได้เนี่ยก็เป็นกอบเป็นกำนะครับนำมาเป็นส่วนหนึ่งในการก่อสร้างโรงเรียนช่างก่อสร้างอุเทนถวายนะครับปัจจุบันก็คือสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตอุเทนถวายนั่นแหละครับ ในส่วนพระองค์เองเนี่ยก็ทรงใช้วิชาช่างทำประโยชน์ให้กับเหล่าบรรดาพระญาติวงศ์นะครับเช่นงานออกแบบควบคุมการสร้างพระตำหนักนะครับโดยเฉพาะการสร้างตำหนักให้กับสมเด็จเจ้าฟ้าสุทธาทิพยรัตน์กรมหลวงศรีรัตนโกสินทรนะครับที่วังบางขุนพรหมครับเป็นพระตำหนักเล็กๆประทับส่วนพระองค์ครับลักษณะเป็นตึกชั้นเดียวมีเพียงส่วนที่ประทับและก็ส่วนรับแขกเท่านั้นครับแต่ก็มีความงดงามและก็สะดวกในการใช้สอยตลอดจนความสบายครับเนื่องมาแต่ลักษณะอาคารที่เปิดรับลมได้ทุกด้านเลยครับอีกพระตำหนักที่ทรงออกแบบได้อย่างเหมาะเจาะงดงามก็คือพระตำหนักของสมเด็จพระราชปิตุจฉาเจ้าฟ้าวลัยอลงกรณ์กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธรนะครับ เป็นพระตำหนักที่ประทับส่วนพระองค์ในวังคันธวาสครับ ทรงออกแบบเป็นลักษณะครึ่งตึกครึ่งไม้สองชั้นนะครับชั้นล่างเป็นที่อยู่ของข้าหลวงและก็ห้องเตรียมอาหารครับชั้นสองเป็นที่ประทับมีห้องรับแขกห้องสงฆ์หลังคาสองชั้นนะครับมีดาดฟ้าทำเป็นห้องเก็บของครับตัวตำหนักนี้ตั้งอยู่บนเนินมีทางขึ้นสี่ด้านครับซึ่งเนินเนี่ยปลูกดอกบัวและก็ดอกไม้ต่างๆเป็นพระตำหนักที่งดงามทันสมัยและก็มีประโยชน์ใช้สอยที่ครบถ้วนทีเดียวนะครับนอกจากนี้ยังทรงออกแบบเครื่องเรือนและก็การตกแต่งภายในด้วยนะครับเช่นครั้งที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยมีพระราชประสงค์ให้สร้างพระตำหนักพระราชทานแก่สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์ศจีพระวรราชชายาที่นครปฐมครับโปรดให้เจ้าฟ้าจุฑาธุชเนี่ยทรงออกแบบเครื่องเรือนทั้งหมดยี่สิบสองชิ้นนะครับมีทั้งแท่นบรรทมตู้ใส่ฉลองพระองค์พระฉากโต๊ะทรงพระอักษรนะครับโต๊ะวางเครื่องพระสำอางชุดรับแขกแบบหลุยส์นะครับซึ่งขณะนั้นช่างไทยยังไม่มีใครสามารถผลิตได้นะครับต้องสั่งจากเมืองนอกเนี่ยแต่ทรงสามารถควบคุมให้นักเรียนโรงเรียนเพาะช่างเนี่ยผลิตได้จนสำเร็จครับจัดแต่งเข้าที่ได้อย่างเรียบร้อยงดงามครบถ้วนด้วยประโยชน์ใช้สอยครับและงานช่างอีกประเภทหนึ่งซึ่งสนพระทัยและมีพระปรีชาสามารถในการทำได้อย่างดีเลิศนะครับคือการออกแบบและตัดเย็บเสื้อผ้าครับทรงออกแบบเครื่องฉลองพระองค์ให้กับพระพี่นางน้องนางจนเป็นที่เลื่องลือนะครับและก็เมื่อทรงออกแบบตัดเย็บฉลองพระองค์ถวายสมเด็จพระบรมราชชนนีก็พอพระราชหฤทัยมากครับจนเป็นที่มาของพระราชดำรัสของพระราชชนนีทรงสัพยอกนะครับว่านี่พอมีเมียก็เย็บให้เมียใส่ ซึ่งก็เป็นความจริงนะครับตามพระราชดำรัสนั้นเนี่ยตอนที่พระองค์ทรงอภิเษกสมรสกับหม่อมเจ้าหญิงบุญจิราธรชุมพลนั้นน่ะเล่ากันว่าพระองค์เนี่ยออกแบบฉลองพระองค์ให้กับเจ้าสาวด้วยพระองค์เองเลยนะครับลือกันว่าทั้งงามและก็แปลกตาอย่างไม่เคยมีมาก่อนครับด้วยผ้าแพรที่ไม่บางนักเนื้อเกลี้ยงและก็ทิ้งตัวสะบัดพลิ้วครับเย็บเป็นเสื้อแต่งด้วยแพรสองสีครับเย็บซ้อนกันด้วยวิธีเย็บตะเข็บเข้าถ้ำอย่างเย็บถลกบาตรพระนะครับให้เห็นทั้งสองหน้าสองสี แล้วก็พันองค์โอบชายไปเบื้องซ้าย ปล่อยทิ้งชายยาวลากไปกับพื้นครับ เข้ากันได้อย่างพอเหมาะกับผ้าสิ้นไหมเชิงทองเมืองอุบลที่ทั้งเก๋และก็งดงามนะครับ สมพระราชดำรัสของพระบรมราชชนนีที่ว่านี่พอมีเมียก็จะเย็บให้เมียใส่ จริงๆอย่างที่ว่าจริงๆนะครับ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลก กรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัยเนี่ยทรงเป็นต้นราชสกุลจุฑาธุชนะครับทรงอภิเษกสมรสกับหม่อมเจ้าบุญจิราธรชุมพลนะครับ ซึ่งเป็นพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ครับ แต่ว่าก่อนที่จะอภิเษกสมรสเนี่ยพระองค์มีหม่อมอยู่ก่อนแล้วสองท่านนะครับ ก็คือหม่อมละอจุฑาธุชณอยุธยาครับ สกุลเดิมก็คือสิริสัมพันธ์ ธิดาในพระนมอินสิริสัมพันธ์ครับ กับหม่อมอีกท่านคือระวีจาตุรจินดาครับสกุลเดิมคือไกยานนท์นะครับ นางละครจากคณะละครวังสวนกุหลาบครับ ส่วนพระโอรสและพระธิดาเนี่ยมีอย่างละพระองค์เท่านั้นครับ ซึ่งประสูติแด่หม่อมทั้งสองครับ ไม่ได้ประสูติแก่หม่อมเจ้าบุญจิราธรผู้เป็นชายาเลยครับ บุตรทั้งสองของพระองค์เนี่ยมีฐานันดรเป็นหม่อมเจ้าเมื่อแรกประสูตินะครับ แต่ว่าต่อมาเนี่ยได้รับการเฉลิมพระยศเป็นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ครับทั้งสองพระองค์ก็คือพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภานะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยเสกสมรสกับหม่อมเจ้าสุวินิตกิติยากรครับ มีธิดาสองคนก็คือหม่อมราชวงศ์สุนิดากิติยากร และก็หม่อมราชวงศ์สวนิตกิติยากรครับ อีกพระองค์หนึ่งเป็นพระโอรสนะครับ ก็คือพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวรานนทวัฒน์ครับ ทรงเสกสมรสกับแพเมล่าสมีครับ ต่อมาก็เสกสมรสกับสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะครับและก็ต่อมาก็ทรงสมรสกับเจ้ากอแก้วประกายกาวินณเชียงใหม่ครับ และสุดท้ายก็คือศรีสไลสุชาติวุฒิครับ มีบุตรและธิดาจากการสมรสครั้งแรกก็คือหม่อมราชวงศ์ดิลกจุฑาธุชครับ และก็หม่อมราชวงศ์ดาราจุฑาธุชเท่านั้นครับ และด้วยความที่พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวรานนทวัฒน์ซึ่งเป็นลูกชายเนี่ยครับ มีหม่อมมารดาเนี่ยเป็นนางละครมาก่อนนะครับ ก็จึงทำให้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงข้ามพระองค์เจ้าวรานนทวัฒน์จากการสืบราชบัลลังก์ไปนะครับ ด้วยทรงมองว่ามีมารดาเป็นสตรีที่ไม่ได้มีสกุลรุนชาติครับ ปรากฏในพระบรมราชโองการตอนหนึ่งของรัชกาลที่หกครับ ท่านบอกไว้ว่า ให้ข้ามหม่อมเจ้าวรานนทวัฒน์ในสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัยนั้นเสียเถิด เพราะหม่อมเจ้าวรานนทวัฒน์มีแม่ไม่มีชาติสกุล เกรงว่าจะไม่เป็นที่เคารพแห่งพระบรมวงศานุวงศ์ ก็โดยเหตุนี้ครับพระองค์เจ้าวรานนทวัฒน์ผู้เป็นรัชทายาทเลยนะครับ ในสายของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็จึงไม่ได้สืบราชสมบัติครับ เช่นเดียวกับพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์นะครับ ที่มีหม่อมมารดาเป็นนางต่างด้าวครับ เดือนมิถุนายน สองพันสี่ สี่ร้อยหกสิบหก สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลก กรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัยเนี่ยซึ่งมีพระวรกายไม่แข็งแรงอยู่แล้วเนี่ยทรงพระประชวรโรคพระวกะหรือโรคไตเรื้อรังอยู่แล้วเนี่ยทรงเกิดเป็นพระโรคบิดด้วยนะครับ และก็มีพระหทัยอ่อนล้า แพทย์ก็ได้ถวายพระโอสถประคับประคองอย่างเต็มที่ครับ พระการก็ทรงบ้างทรุดบ้างครับ แล้วก็อ่อนเพลียลงตามลำดับครับ จนในที่สุดพระองค์ก็สิ้นพระชนม์ที่วังปทุมวันนั่นแหละครับ เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบหก สิริพระชนม์ได้แค่ สามสิบเอ็ด พรรษาเศษๆเท่านั้นเองครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในฐานะพระเชษฐาเนี่ยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เชิญพระศพมาประดิษฐานบนแว่นฟ้าสามชั้น ประกอบพระโกศทองน้อยนะครับ อยู่ที่ตำหนักปารุสกวันครับ ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานครับ จนถึงกำหนดพระราชทานเพลิงที่พระเมรุท้องสนามหลวง เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ครับ ในหนังสือของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยทรงบันทึกเพิ่มเติมอีกข้อหนึ่งด้วยนะครับว่าสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอพระองค์นี้ คือพระองค์ที่มีอัธยาศัยโอบอ้อมอารี หวังดีต่อพระประยุรญาติมาตรมิตร และบริวารชนทั่วไปเป็นนิจ อาจกล่าวได้ว่าถ้าใครได้สมาคมคุ้นเคยกับพระองค์แล้ว ก็เกิดความรักใคร่ทุกคน เพราะฉะนั้นเมื่อสิ้นพระชนจึงมีแต่พากันเศร้าโศกเสียดาย ทั้งในพระบรมวงศ์ตลอดจนข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อย และบรรดาชนที่ได้คุ้นเคยกับพระองค์มิได้มีที่จะเว้นตัว สมเด็จเจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลกเนี่ยทรงเป็นเจ้าชายซึ่งเป็นศิลปินมากนะครับ แล้วก็ทรงสนใจงานช่าง รวมถึงงานที่ละเอียดละเอียดงดงามตลอดพระชนชีพของพระองค์เลยนะครับ แม้ว่าเรื่องราวของพระองค์เนี่ยจะไม่ได้เป็นที่พูดถึงกว้างขวางมากนัก แต่วันนี้เรื่องที่ผมเอามาเล่าให้ฟังในช่วงเวลาเพียงแค่ สามสิบเอ็ด ปีของพระชนของพระองค์เนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้มีคุณูปการยิ่งใหญ่ในแง่การปกครองหรือความมั่นคงใดๆมากนัก แต่สิ่งที่พระองค์ทรงฝากเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเพาะช่างหรือการเริ่มก่อตั้งอุเทนถวายเนี่ยก็มองให้เห็นความสืบทอดของงานศิลปะในพระทัยของพระองค์ให้เรามองเห็นได้จนทุกวันนี้จริงๆนะครับ ขอบพระคุณที่กรุณาติดตามคนติดเล่านะครับ ช่องทางการสื่อสารทั้งหลายเนี่ยผมแนบไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกความคิดเห็นข้อมูลและก็ข้อติชมด้วยครับ รูปประกอบเรื่องราวในแต่ละตอน ผมโพสต์ไว้พร้อมคำอธิบายเพิ่มเติมใน Facebook Page คนติดเล่าแล้วนะครับ ตามไปเยี่ยมชมพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับ ลองไปกดติดตามกันดูนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับ ผมปิงปอง สวัสดีครับ